คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาภาพยนตร์ทั้งหมดนะครับ หลังจากที่คณะพันธมิตรแห่งแหวนแตกออกไปเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มของโฟโดและแซม กลุ่มของอารากอน เลโกลัส และกิมลี่ กลุ่มของพิปพินและเมอรี่ The Lord of the Ring ภาคที่ 2 ศึกหอคอยคู่กู้พิภพแซมและโฟโดก็พากันเดินทางมาที่ช่องเขาเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ประตูดำแห่งมอร์ดอร์ พวกเขาได้ใช้เชือกฮิตไลน์ในการขึ้นลงเขาได้อย่างสะดวก พร้อมกับเสบียงขนมปังเลมบาสที่คอยประทังชีวิตเอาไว้ แต่เนื่องด้วยพวกเขาไม่คุ้นเคยกับเส้นทางแถวนี้เลยทำให้หลงทางและเดินวนไปวนมา จนกระทั่งระหว่างนอนหลับพักผ่อนกันอยู่กอลลัมที่แอบตามมาตั้งแต่เมืองมอเรีย ก็เข้ามาแย่งชิงแหวนจากโฟรโด จึงได้เกิดการต่อสู้กัน ในระหว่างที่ล็อกคอแซมอยู่นั้นโฟรโดก็ตัดสินใจที่จะฆ่ากอลลัมทิ้งหากไม่ยอมจำนน จึงทำให้กอลลัมโดนเชือกฮิตไลน์มัดเอาไว้อย่างเจ็บปวดและทรมาน โฟรโดเลยยื่นข้อเสนอให้พาพวกเขาไปที่ประตูดำแห่งมอร์ดอร์ จากนั้นกอลลัมก็ปฏิญาณจะรับใช้โฟรโดและแหวน และนำทางโฟรโดไปสู่มอร์ดอร์ ตัดมาถึงฝั่งของเมอร์รี่และพิปพิน พวกอุลุกไฮก็พาตัวเขาเดินทางข้ามวันข้ามคืน ไม่กินไม่พักไม่นอน จนมาสมทบกับพวกออร์คที่รออยู่ พวกอุลุกไฮได้กลิ่นเนื้อมนุษย์ครับ เลยรู้ว่าตอนนี้พวกของอารากอนกำลังไล่ตามมาติดๆ พิปพินเลยทิ้งเข็มกลัดของผ้าคลุมไว้เป็น marking ให้อารากอน ฝั่งของอารากอนด้วยความที่เขามี skill hunter ติดตัว เลยรู้ว่าตอนนี้พวกอุลุกไฮเร่งฝีเท้าให้ไวขึ้น พวกเขาเลยรีบเร่งฝีเท้าเพื่อตามไปเช่นกัน จนตามมาทันได้เห็นเข็มกลัดของพิปพิน อารากอนจึงได้รู้ว่าพวกอุลุกไฮนำหน้าพวกเขาไปไม่ถึง1วัน จากนั้นพวกเขาก็พากันเดินทางมาถึงอาณาจักรโลหัน ถิ่นนักรบบนหลังม้า และยังได้รู้อีกว่าพวกมันเดินทางขึ้นไปยังตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าสู่ไอเซนการ์ดตัดมาฝั่งของซาลูมาน ตอนนี้เขาและซาวรอน ได้ระดมสร้างกองทัพเพื่อยึดมัชชิมโลกจนใกล้สำเร็จแล้ว และตอนนี้กลายเป็นสองหอคอยพิฆาตที่หลายๆอาณาจักรต้องหวั่นเกรง ซาลูมานต้องการจะเคลื่อนพลกองทัพในอีก2สัปดาห์ข้างหน้า แต่ทว่าไอเซนการ์ดไม่มีเชื้อเพลิงและปัจจัยพอที่จะสร้างกำลังพลต่อแล้ว ซาลูมานเลยเสนอหนทางให้ตัดต้นไม้จากป่าฟังก้อนมาทดแทน ป่าที่เป็นถิ่นอาศัยของพวกเอน จากนั้นเขาก็เกลี้ยกล่อมผู้คนเถื่อนให้ไล่ยึดพื้นที่ของชาวบ้าน โดยเริ่มจากอาณาจักรโลฮัน ถูกทำลายจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง หญิงสาวชาวนาคนหนึ่งก็ได้ให้ลูกๆของเธอ ขี่ม้าเร็วไปส่งข่าวที่เอโดลาส เพื่อเตือนภัยที่กำลังจะมาถึง จึงได้เกิดศึกระหว่างออกของซาลูมานและเหล่าทหารโลฮัน เอโอแมนนายพลกองทหารมาก็ได้พบตัวโอรสของเทโอเดนในศึกนี้ จึงนำตัวกลับมาที่เอโดลาส เอโอแมก็มีน้องสาวชื่อว่าเอโอวีน พวกเขาทั้งคู่เป็นเด็กกำพร้า และถูกอุปการะจากกษัตริย์เทโอเดน จากนั้นเอโอแมก็มาแจ้งข่าวกับเทโอเดน กษัตริย์แห่งโรฮันว่า ตอนนี้ซาลูมานคิดก่อการร้ายและเปิดศึกโจมตีโลฮัน แต่ทว่าตอนนี้เทโอเดนโดนมนต์สะกดของซาลูมานอยู่ จึงไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และยังมีกลีมาคนทรยศที่ย้ายข้างไปอยู่กับซาลูมาน คอยเป่าหูไม่ให้เทโอเดนออกคำสั่งได้ เมื่อเอโอแมเริ่มจับได้ว่ากลีมากำลังนำภัยมาสู่ที่นี่ เขาเลยถูกกลีมาออกอุบายให้เทโอเดนเซ็นคำสั่งเนรเทศเขาออกไปจากอาณาจักร ตัดมาทางด้านของเมอร์รี่และพิพิน พวกขบวนอูรุกไฮก็ได้หยุดพักกัน แต่ด้วยความหิวของพวกออร์คมันเลยจะเข้ามาฆ่าพิพินและเมอร์รี่ จึงได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างออร์คและอูรุกไฮ แต่ในระหว่างนั้นเองอัศวินแห่งโลฮัน ก็บุกเข้ามาไล่ฆ่าฟันพวกออร์คและอูรุกไฮจนเกลี้ยงหมด ส่วนเมอร์รี่และพิพินก็หนีเข้าไปในป่าฟังก้อนได้ทัน พวกเขาก็ได้พบกับเผ่าเอนตนหนึ่งชื่อว่าทรีเบียดและทรีเบียดนำพวกเขาไปพบกับพ่อมดขาวที่รออยู่ หลังจากผ่านคืนนองเลือดไป ในตอนเช้าอารากอนได้พบกับเหล่าอัศวินแห่งโลฮันระหว่างทาง เขาจึงได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการชิงอำนาจของซาลูมาน โดยการไล่มนต์สะกดเทโอเดนเอาไว้ และยังได้รู้อีกว่าพวกอูรุไฮที่อารากอนไล่ตามมา ถูกกำจัดทิ้งไปหมดแล้ว พวกเขาเลยมาดูที่เกิดเหตุเพื่อหาตัวของพิพินและเมอร์รี่ อารากอนแกะรอยจนพบว่าพวกเขาหนีเข้าไปยังป่าฟังก้อน จึงได้รีบตามเข้าไป เมื่อตามเข้ามาได้สักพักใหญ่ ดวงตาของเลโกลัสก็มองเห็นพ่อมดขาวที่กำลังใกล้เข้ามา พวกเขาจึงเตรียมรับมือต่อสู้ แต่ก็ไม่สามารถสู้ได้เลยครับ เพราะพ่อมดขาวคนนี้มีพลังอำนาจมากมายเกินไป จากนั้นเขาก็แสดงตัวให้พวกของอารากอนได้รู้ว่า เขาคือแกนดาฟและได้กลายเป็นพ่อมดขาวแทนที่ซาลูมานไปแล้ว ตอนนั้นเขาล่วงลงไปจากห้วงที่ลึกที่สุดสู่ยอดสูงสุด และต่อสู้กับบัลล็อกจนสามารถสังหารมันได้ แต่แทนที่เขาจะตายไปด้วยพลังความมืด กลับถูกส่งกลับมาเพื่อทำภารกิจจนกว่าจะบรรลุผล แกนดาฟส่งเมอร์รี่และพิพินไปอยู่กับพวกเอนเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ทรีเบียดเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ ทางด้านของโฟรโดในที่สุดพวกเขาก็ออกมาจากวงกตของพวกเขาได้ กอลัมพาพวกเขามายังเส้นทางลัดในหนองน้ำที่เรียกว่าบึงมรณะ เป็นเส้นทางที่พวกออร์คไม่เคยสัญจรไปมา ครั้งหนึ่งมนุษย์เอลและออร์คเคยสู้รบกันที่นี่ จากนั้นแสงไฟวูบวาบเปลวเทียนของซากศพใต้น้ำได้ลวงตาโฟรโดจนสลึมสลือเผลอจ้องมองและสบตา จึงทำให้เขาล่วงลงไปในบึงนั้น แต่ก็ได้กอลัมช่วยเอาไว้ได้ทัน เหตุการณ์นี้เลยทำให้โฟรโดเริ่มไว้ใจกอลัมมากขึ้น และยอมเรียกชื่อเก่าของเขาแทนว่าสมีเกิลเพื่อเป็นการให้เกียรติ ในขณะที่สนทนากันอยู่นั้นนาสกูตนหนึ่งก็ออกมาลาดตระเวนพร้อมพาหนะใหม่ มันคือภูตเหินเวหา ปีกขนาดยักษ์คล้ายกับมังกร ฝั่งของอารากอนพวกเขาก็ได้หยุดพักกัน แกนดาฟรู้ดีว่าตอนนี้พันธมิตรระหว่างซาลูมานและซาวรอนกำลังแข็งแกร่งขึ้นมาก พวกมันเร่งระดมกองทัพบุกยึดอาณาจักรโรฮันเป็นที่แรก แต่ทว่าข่าวลือของอารากอนได้รั่วไหลไปถึงมันแล้ว ในใจลึกๆนั้นมันกำลังหวาดกลัวทายาทแห่งนูเมนอร์กับสิ่งที่อารากอนจะได้เป็นในอนาคต คือผมขอเท้าความกลับไปในช่วงต้นยุคที่2หน่อยนะ ในช่วงนั้นเนี่ยเหล่ากษัตริย์ที่ปกครองมนุษย์ก็คือชาวนูเมนอร์ครับ พวกเขาคือเผ่าพันธุ์ดูเนไดที่ผมเคยเล่าเอาไว้เมื่อตอน EP 1ชาวนูเมนอร์ก็สามารถเอาชนะซาวรอนลงได้ในครั้งนั้น แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของซาวรอน เขาก็ได้ใช้อุบายหลาย ๆ อย่างทำให้ชาวนูเมนอร์เกือบจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปเลยทีเดียว แต่ชาวนูเมนอร์ยังคงเหลือรอดมาจนถึงอิซิดูในช่วงปลายยุคที่ 2 มันก็พ่ายแพ้ให้ชาวนูเมนอร์ไปอีกครั้งที่ภูมรณะ เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงยุคปัจจุบัน ทว่าตอนนี้ยังมีเชื้อสายกษัตริย์คนสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่อย่างอารากอนนั่นเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ซาวรอนหวาดกลัวอารากอน และนอกจากนั้นซาวรอนก็ยังรู้เพียงว่าแหวนอยู่กับโฟรโด แต่ยังไม่รู้ว่าโฟรโดกำลังหาทางไปทำลายมัน ตัดมาถึงฝั่งของโฟรโด ในที่สุดสมีโก้ก็พาพวกเขามาจนถึงประตูดำแห่งมอร์ดอร์แต่ประตูก็ย้ายใหญ่แถมมียามเฝ้าอีกต่างหาก โฟรโดเลยไม่สามารถเข้าไปแบบตรงๆได้ สมีโก้เลยเสนออีกหนทางหนึ่งครับ คือทางลับเข้าไปยังมอร์ดอร์อีกฝั่งหนึ่งใกล้กับมินัสมอร์กูลด้วยความที่โฟรโดไม่มีทางเลือกจึงต้องรับข้อเสนอของสมีโก้แต่สำหรับแซมเขายังคงหวาดหวั่นกับเส้นทางใหม่นี้ หลังจากเดินทางกันมาได้หลายวันในที่สุดแกนดาฟ อารากอน เลโกลัส และกิมลี่ พวกเขาก็มาถึงเอโดลัสที่ประทับของเทโอเดนกษัตริย์แห่งโรฮัน และตอนนี้โอรสของเทโอเดนได้เสียชีวิตลงไปแล้วจากบาดแผลการสู้รบ เอโอวีนก็รู้สึกสิ้นหวังมากในตอนนี้ เพราะไม่มีมิตรสหายและที่พึ่งใดๆ คอยช่วยเหลือแล้ว จากนั้นกลุ่มของอารากอนก็เข้ามาในเอโดลัสเพื่อเข้าเฝ้าเทโอเดน แต่ก็ลำบากนิดนึงเพราะด้วยคำสั่งของกรีมาจึงต้องยึดอาวุธพวกเขาไว้ทั้งหมดเหลือเพียงไม้เท้าอันเดียว เมื่อเข้ามาข้างในก็มีเหล่าห้ากุมารล้อมคอกไว้คอยนวดให้กลุ่มอารากอนอยู่ หลังจากเสวนากันได้สักแป๊บหนึ่งแผนการของแกนดาฟก็ได้เริ่มต้นขึ้น เหล่าห้ากุมารก็โดนกลุ่มอารากอนนวดยับอยู่ข้างหลัง จากนั้นแกนดาฟก็โชว์ร่างอวตารใหม่ของเขาว่า กูนี่แหละคือพ่อมดขาว แล้วก็ถอนมนต์ของซาลูมานออกจากเทโอเดนจนเกลี้ยง ตอนนี้เทโอเดนฟื้นตื่นจากฝันอันมืดมนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และขับไล่กลีมาออกไปจากอาณาจักรโลหัน ในเย็นของวันนั้นระหว่างหลังพิธีศพของพระโอรสก็มีม้าจากเด็กทั้งสองคนมาแจ้งข่าวว่าโลหันกำลังได้รับศึกอย่างหนักโดยการโจมตีของซาลูมาน แต่ว่าเทโอเดนจะไม่ยอมให้คนของเขาไปเสี่ยงทำสงครามใดๆทั้งนั้น จึงตัดสินใจ พาชาวเมืองลี้ภัยไปที่เฮมส์ดีปที่เป็นปราการสำคัญของโลหัน แต่สำหรับแกนดาฟเขารู้ดีว่าที่นั่นไม่ปลอดภัย และชาวเมืองทั้งหมดจะถูกลุมสังหาร เขาจึงมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปทางทิศตะวันออกเพื่อไปค้นหาทัพของเอโอแมร์กลับมา และจะมาถึงนี่ในอีก 5 วันข้างหน้า เมื่อกลีมาหนีออกมาได้ก็มุ่งหน้ามาที่ไอเซนการ์ดเพื่อรับใช้ซาลูมานต่อ เขาแจ้งข่าวให้ซาลูมานฟังว่าหนึ่งในผู้ร่วมเดินทางของแกนดาฟคือเผ่าดูเนไดและสวมแหวนอสรพิษ2ตัวที่มีในตามรกตมันคือแหวนแห่งบาลาเฮีย แหวนของวีรชนชาวมนุษย์ซาลูมานเลยรู้ว่าอารากอนคือทายาทอิซิดูจริงแท้แน่นอน จากนั้นเขาก็สั่งให้พวกวากหรือหมาป่าไอเซนการ์ดไปขัดขวางขบวนเดินทางของเทโอเดน ระหว่างอยู่ที่นี่อารากอนก็มีโอกาสได้รู้จักกับเอโอวีน และหนึ่งในไม่กี่คำของอารากอนทำให้เอโอวีนรู้สึกหลงรักเขาเข้าซะแล้ว ขบวนเดินทางของเทโอเดนก็พากันมุ่งหน้าไปที่เฮมส์ดีฟเมื่อตกเย็นพวกเขาก็หยุดพักกัน เอโอวีนเลยถามถึงอดีตของอารากอนเกี่ยวกับการเดินทางมารับราชการที่โรฮัน ในยุคสมัยของกษัตริย์เทงเกลปู่ของเธอ เธอจึงได้รู้ว่าอารากอนอายุได้ 87 ปีแล้ว ซึ่งก็เป็นเวลากว่า 67 ปีมาแล้วครับที่อารากอนและอาเวนเป็นคู่รักกัน ใจของพวกเขาทั้งคู่ไม่อาจออกห่างจากกันได้ เว้นแต่ร่างกายของอาเวนที่ตอนนี้ไม่สามารถอยู่รอดที่ริเวนเดลได้แล้ว เพราะอำนาจมืดที่คืบคลานเข้ามา ก่อนที่อารากอนจะออกเดินทางมาพร้อมกับคณะพันธมิตรแห่งแหวน ท่านเอลรอนได้ขอร้องให้เขายอมปล่อยอาเวนไปสู่ดินแดนอมตะซะ และด้วยความที่อารากอนรักอาเวนมากครับ เลยยอมบอกลาอาเวนเพื่อให้เธอมีชีวิตใหม่ต่อไป เราเลยได้เห็นว่าอาเวนต้องเสียน้ำตาให้กับอารากอนในภาคที่ 1 นั่นเอง ในระหว่างเดินทางมาจนใกล้ถึงเฮมส์ดีฟหมาป่าไอเซนการ์ดก็ตามมาถึงพอดี จึงได้เกิดการต่อสู้กันเลโกลัสก็ประเดิม first blood ก่อนเลย ตามด้วย double kill ส่วนกิมลี่ที่ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยก็ตกม้าไปซะละ เลยทำให้เขาต้องดวลตัวต่อตัวกับบ๊อบบี้ ทางด้านของอารากอนก็ทุ่มสุดตัวทุกงานขึ้นไปควบหมาป่า จนทำให้มือของเขาติดสายเข็มขัดและพลัดตกหน้าผาไป เมื่อทุกคนมาดูศพของอารากอนก็หาไม่เจอ หลังจากที่พวกหมาป่าตายหมดแล้วคนที่เหลือรอดก็พากันกลับไปที่เฮมส์ดีฟเมื่อมาถึงเอโอวีนก็รู้ว่าอารากอนเสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับทหารจำนวนหนึ่ง จึงทำให้เธอเสียใจมากที่เฮมส์ดีฟเนี่ยครับก็เป็นปราการกำแพงหินผาที่แข็งแกร่งมาก ยากที่จะโจมตีให้แตกได้ แต่ก็ยังมีจุดบอดอยู่ที่คูระบายน้ำใต้ฐาน นอกจากนั้นซาลูแมนก็ยังมีสุดยอดกองทัพอุลุกไฮนับหมื่นที่กำลังส่งไปที่นั่น ทางด้านของพิปพินและเมอร์รี่พวกเขาก็ได้ทรีเบียดคอยเลี้ยงดูเป็นอย่างดี และตอนนี้ป่าที่หลับไหลไปนานกำลังจะตื่นขึ้น ในระหว่างที่เดินทอดผ่านไอเซนการ์ดไป เมอร์รี่และพิปพินได้สังเกตเห็นกองทัพของซาลูมานที่กำลังเคลื่อนพลไปเพื่อทำสงคราม จึงได้เกิดการชุมนุมเหล่าสภาเอนต์ขึ้นเพื่อตัดสินใจว่าพวกเขาจะเข้าร่วมรบสงครามนี้หรือไม่ตัดมาทางด้านของโฟลโด พวกเขาก็เดินทางมายังเส้นทางใหม่ของสมีโกความรับผิดชอบของโฟลโดที่มีต่อแหวน เริ่มทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแซมกำลังสั่นคลอน ตกกลางดึกในคืนนั้นสมีโก้ก็เริ่มลังเลและคุยกับตัวเองว่าเขาจะรับใช้โฟลโดอย่างซื่อสัตย์หรือจะหาโอกาสแย่งชิงแหวนอีกครั้ง จนเขาสามารถขับไล่ด้านชั่วร้ายออกไปจากความคิดได้ และกลายเป็นสหายผู้ซื่อสัตย์ต่อโฟลโด จากนั้นสมีโก้ก็ทำตัวดีเรื่อยมาครับ โดยการนำอาหารมาให้โฟลโดทุกเช้า มึงจะแดกกระต่ายดิบเหมือนโรตีดิบไม่ได้นะ มันไม่ work และในขณะที่พวกเขากำลังพักกินอาหารกันอยู่นั้นโฟลโดก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ไกลออกไป เหมือนคือกองทัพหนึ่งในบริวารของซาวลอนที่กำลังมุ่งหน้าไปยันมอร์ดอร์แต่ทว่ากองกำลังปริศนากลุ่มหนึ่งก็ได้ซุ่มโจมตีพวกมัน แถมยังจับตัวของโฟลโดและแซมไว้ได้อีกด้วย พวกเขาทั้งคู่เลยถูกนำตัวไปที่กบดาน หลังจากถูกสอบสวนอยู่นาน โฟลโดเลยได้รู้ว่าคนที่จับตัวพวกเขามาก็คือฟาราเมียน้องชายของโบโลเมียนั่นเอง ฟาราเมียพบซากแตรแห่งกอนดอร์ของโบโลเมียเมื่อ 6 วันก่อน คือโบโลเมียและฟาราเมียเนี่ยเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆครับ แต่โบโลเมียผู้เป็นพี่ชายจะเก่งกว่ามากๆ เพราะเขาสามารถนำทัพยึดออสกิเลียสกลับมาสู่กอนดอร์ได้ จึงทำให้เดเนทอร์ผู้เป็นพ่อรักโบโลเมียมากกว่า ประมาณว่ารักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะ จึงทำให้ฟาราเมียน้อยเนื้อต่ำใจ อารมณ์เหมือนอิทาจิกับซาสึเกะอะไรประมาณนั้น เดเนทอร์ก็ได้มอบภารกิจใหม่ให้กับโบโลเมีย คือการส่งเขาไปยังลิเวนเดลเพื่อนำแหวนประมุขกลับมา แม้ตัวเขาเองไม่อยากทำก็ตาม เราเลยได้เห็นโบโลเมียในลิเวนเดลตอนภาคที่ 1 นั่นเอง ตกกลางคืนคนของฟาราเมียก็มาแจ้งข่าวว่า พบตัวของสมีโก้ในสระน้ำต้องห้าม เพื่อจะช่วยสมีโก้เอาไว้ โฟลโดเลยยอมให้ฟาราเมียจับเขาไป แต่นั่นกลับทำให้สมีโก้คิดว่าโฟลโดหักหลังให้แล้ว ด้านหลายของสมีโก้เลยกลับมาหาเขาอีกครั้ง เขาได้บอกฟาราเมียไปว่าแหวนประมุขอยู่กับโฟลโด จากนั้นฟาราเมียก็พยายามจะแย่งชิงแหวนมาจากโฟลโด เพื่อที่เป็นของขวัญให้กับพระบิดา และจะนำมันไปสู่กอนดอร์ตัดมาที่ลิเวนเดล เอลรอนก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้อาเวนเดินทางไปยันดินแดนอมตะ เพราะถึงแม้อารากอนจะกลับมาได้ แต่เขาก็ต้องเผชิญกับความตายเข้าสักวัน ส่วนอาเวนก็ต้องทนอยู่อย่างหมองหม่นเพียงลำพัง ด้วยความรักที่มีต่อพ่อครับ อาเวนก็เลยตัดสินใจ เข้าร่วมขบวนเดินทางของเอลเพื่อไปจากมัชชิมโลกที่ริมลำธารแห่งหนึ่งร่างของอารากอนก็ลอยมาขึ้นฝั่งจากนั้นเขาก็ฟื้นขึ้นอย่างปาฏิหาริย์และควบม้าเดินทางต่อไปอย่างทุลักทุเลหลังจากเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งอารากอนจึงได้สังเกตเห็นกองทัพของซาลูมานนับหมื่นที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เฮมส์ดีฟเขาเลยรีบควบม้ามาด้วยความเร็วเพื่อเตือนภัยเมื่อเข้ามาถึงเอโอวินนี่ดีใจออกหน้าออกตาเลยทีเดียวเทโอเดนที่ได้รับข่าวจากอารากอนเขาก็สั่งระดมพลคนที่สามารถถืออาวุธได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนพิการเอาหมดถึงแม้จะไม่มีหวังก็ตามเขาก็จะไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากกอนดอร์เลยแม้แต่น้อยกำลังพลของเฮมส์ดีฟตอนนี้มีทั้งหมด300คนด้วยกันครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะหลังจากชุมนุมกันอยู่เป็นวันเหล่าเอ็นก็ได้ข้อสรุปว่าเพิ่งจะกล่าวอรุณสวัสดิ์กันเสร็จโอ้โหกลับไปดูฝั่งอารากอนดีกว่าเวลาแห่งการนองเลือดก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับแต่ในระหว่างนั้นเองแตรแห่งลอร์ดลอริเอนก็ดังขึ้นฮันเดียได้นำทัพของเหล่าเอลมาแทนท่านเอลรอนเพื่อช่วยสู้รบในศึกครั้งนี้เมื่อจัดแนวรบกันเสร็จสรรพเรียบร้อยกองทัพอุลุกไฮก็ย่ำตอกกันมาถึงพอดีมาพร้อมกับห่าฝนที่ทยอยตกลงมาขณะที่กำลังดูเชิงกันอยู่นั้นตาแก่คนหนึ่งมือแกก็ลื่นเลยทำให้คันศรพุ่งเข้าใส่อุลุกไฮตัวหนึ่งตายไปชิบหายแล้วจากนั้นพวกอุลุกไฮก็บุกเข้าโจมตีเฮมส์ดีฟแบบไม่ยั้งมือพวกมันก็พาดบันไดปีนขึ้นมาฟาดฟันคมดาบกันอย่างเมามันยังไม่พอพวกมันก็ระดมกองทัพมาที่หน้าประตูทางเข้าโอ้โหสภาพแม่งมี 10,000 จะทำอะไรก็ได้ตอนนี้และแน่นอนครับว่าเฮมส์ดีฟมีจุดอ่อนอยู่ที่คูระบายน้ำพวกมันจึงระเบิดฐานทิ้งตูมแล้วนำกำลังบุกเข้ามาอย่างมหาศาลช่วงเวลาที่อารากอนกำลังตกอยู่ในอันตรายกิมลี่ก็กระโดดเหินมาช่วยเขาเอาไว้จนสามารถรอดตายกันไปได้ทั้งคู่และมีคำสั่งใหม่ให้ถอยกลับไปแต่ทว่าฮันเดียที่กำลังจะถอยกลับไปนั้นก็ถูกคมมีดของอุลุกไฮจนเสียชีวิตลงโอ้โหเพิ่งมาแท้ๆตายหาซะแล้วเมื่อเหตุการณ์เริ่มไม่ค่อยดีอารากอนและกิมลี่เลยตัดสินใจทำภารกิจลับกันโดยการกระโดดเข้าไปจ้วงพวกอุลุกไฮที่หน้าประตูเพื่อตัดกำลังแต่เมื่อความวอเพิ่งจะหายความควายก็เข้ามาแทรกต่ออุลุกไฮได้ใช้บันไดยักษ์ปีนขึ้นใส่กำแพงด้านบนของปราสาทจึงทำให้ตอนนี้ปราสาทมีช่องโหว่แล้วเทโอเดนเลยสั่งให้ทุกคนถอยกลับเข้าไปด้านในทางด้านของเอ็นที่สรุปกันได้แล้วว่าจะไม่ยอมเข้าร่วมสงครามใดๆทั้งนั้นและจะพาเมอร์รี่และพิพพินไปที่ทางกลับชายสู่ชายป่าตะวันตกเมอร์รี่ที่รู้ดีว่าสงครามนี้จะเผาผลาญไปยันชายจนมอดไหม้แน่นอนเลยอยากให้เผ่าเอ็นเข้าร่วมสงครามด้วยและด้วยไหวพริบที่ดีของพิพพินเขาได้ออกอุบายให้ทรีเบียดไปส่งที่ชายป่าทางใต้แทนเพื่อให้เขาไปพบกับอะไรบางอย่างที่รออยู่เมื่อเดินทางมาถึงชายป่าทางใต้ พวกเขาก็ได้พบซากต้นไม้ที่ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก โดยฝีมือของไอเซนการ์ดจึงทำให้ทรีเบียดโกรธมากครับที่ซาลูมานทำแบบนี้ เขาเลยเรียกระดมพลเหล่าเอนที่ยังเหลือรอดเพื่อทำสงครามกับไอเซนการ์ดพวกเขาก็บุกทำลายไอเซนการ์ดจนย่อยยับด้วยก้อนหิน เรียกได้ว่าพกพาความแค้นมาแบบเต็มกำลัง และปิดฉากการต่อสู้นี้โดยการพังเขื่อนเก็บน้ำให้ไหลมากวาดล้างไฟที่มอดไหม้ในไอเซนการ์ดจนตอนนี้ยับเยินมากๆเลยทำให้ซาลูมานสิ้นอำนาจไป ในที่สุดฟาราเมียก็พาโฟรโดเดินทางไปถึงออสกิเลียสป้อมปราการของมินัสทิลิสตอนนี้ออสกิเลียสกำลังถูกคุกคามจากออร์คฝั่งมอร์ดอร์และก่อนที่ฟาราเมียจะส่งตัวของโฟรโดและแหวนไปหาเดเนทอร์แซมก็ได้เล่าความจริงเกี่ยวกับโบโลเมียให้ฟังว่าก่อนตายเขาพยายามจะแย่งชิงแหวนจากโฟรโดเพราะไม่อาจทนต่ออำนาจของแหวนได้และหากส่งแหวนไปให้เดเนทอร์มันก็จะครอบงำเขาเช่นกันในระหว่างนั้นเองนาสกูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นตอนนี้โฟรโดถูกอำนาจแห่งแหวนครอบงำจนไม่รู้สึกตัวเขากำลังนำแหวนไปมอบให้กับนาสกูตนนั้นแต่ทว่าแซมที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เข้ามาขัดขวางไว้ได้ทันฟาราเมียเลยยิงคันศรปักใส่ภูตเวหาจนบินหนีไปสติของโฟรโดกลับมาเป็นปกติอีกครั้งจากการช่วยเหลือของแซมฟาราเมียที่เห็นว่าคงไม่มีใครจะต้านทานอำนาจของแหวนได้จริงๆเขาเลยตัดสินใจปล่อยโฟโดไปและยอมโดนประหารแทนตัดมาทั้งฝั่งของอารากอนตอนนี้พวกเขาถูกปิดล้อมจนถึงห้องโถงด้านในแล้วขณะที่อับจนหนทางกันอยู่นั้นอารากอนก็ฉุกคิดถึงคำพูดของแกนดาฟเขาเลยเสนอหนทางสุดท้ายคือการขี่ม้าฝ่าวงล้อมศัตรูเพื่อล่อให้พวกมันตามออกไปข้างนอกจากนั้นเช้าตรู่ของวันที่ 5 ก็มาถึงแกนดาฟปรากฏตัวขึ้นทางทิศตะวันออกตามที่ลั่นวาจาเอาไว้พร้อมกับเอโอแมและกองทัพทหารม้าแห่งโรฮันที่ยาตราทัพวิ่งเข้าใส่พวกอุลุกไฮเต็มกำลังโอ้มันจ้าซะเหลือเกินพวกเขาไล่กวาดล้างพวกอุลุกไฮจนถอยล่นกลับไปที่ป่าแต่พวกมันก็ไม่รอดครับเพราะป่าได้ตื่นขึ้นแล้วเหล่าต้นไม้ทั้งหลายได้สังหารพวกอุลุกไฮทิ้งทั้งหมดศึกแห่งเฮมส์ดีฟได้สิ้นสุดลงชัยชนะครั้งนี้ตกเป็นของเหล่ามนุษย์แต่ทว่าศึกแห่งมัชชิมโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นฝั่งของเมอร์รี่และพิพินพวกเขาก็สามารถยึดไอเซนการ์ดได้สำเร็จแถมยังมีใบยาและเสบียงอีกมากมายที่เจอฟาราเมียบอกทางออกจากที่นี่ให้โฟรโดไปเส้นทางนี้สามารถกำบังตาให้กับพวกเขาได้ฟาราเมียเลยถามต่อไปครับว่าพวกเขาจะใช้เส้นทางไหนเข้าไปยังมอร์ดอร์โฟรโดเลยตอบไปว่าสมิโกจะพาพวกเขาเข้าไปยังเส้นทางบนภูเขาใกล้มินัสมอกุลฟาราเมียเลยรู้ครับว่ามันคือเส้นทางแห่งคิริตอุงโกเป็นเส้นทางที่อันตรายเพราะมีภัยมืดสิงอาศัยอยู่แต่นั่นก็เป็นเส้นทางเดียวที่อันตรายน้อยที่สุดฟาราเมียเลยตอกย้ำสมิโกว่าหากโฟรโดและแซมตายไปเขาจะตามไล่ล่าสมิโกเองตอนนี้ความหวังทั้งหมดขึ้นอยู่กับฮอบบิทน้อย2คนแซมและโฟรโด ที่กำลังมุ่งหน้าเข้าใกล้มอร์ดอร์เต็มที ฝั่งของพิปพินและเมอร์รี่ที่กำลังคุมตัวเชลยคนสำคัญอย่างซาลูมานอยู่ ฝั่งของแกนดาฟ อารากอน เลโกลัส และกิมลี่ จะต้องเตรียมตัวรับมือกับศึกแห่งมัชชิมโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น ยังไม่จบ โปรดติดตามมหาสงครามชิงพิภพภาค 3 ได้ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับ 100,000 Subscribe นะครับ ผมสัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆนะ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของผม ฝาก Fanpage ที่เปิดใหม่อย่างเป็นทางการของผมด้วยนะครับ กดไลค์และติดตามเอาไว้เลยนะจ๊ะ